จวดพี่น้องจวดซาดาผู้มีดอกซ่านนี้จวดอีกแล้วจอมคัมแบ็กตัวพ่อเจอเก้นครอบควงซาลาสร้างสถิติ5ข้อลิเวอร์พูลขบุกยี่ LASK ลินบ่ถือนำไปก่อนกับบ่เสียวนะครับพ่อแม่พี่น้องเอาอีกแล้วลิเวอร์พูลของเฮา5ข้อหงแรงครึ่งหลังอีกแล้วเป็นอีกเกมแล้วนะครับในซีซั่นนี้ที่ลิเวอร์พูลของพวกเราเสียประตูกับคู่แข่งไปก่อนโอ้ยเอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องต้องให้ถือกระตุ้นก่อนนะครับมันจึงเด่นดีแต่สุดท้ายแล้วนะครับพวกเรานะฮะก็พลิกสถานการณ์รัวกระสุนแซงเข้าวินได้สำเร็จโดยในเกมศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกก็บุกไปเยือน LASK ลินเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายนหงแดงหนีไม่พ้นตาข่ายขาดก่อนอีกตามเคยนะฮะแต่พอยี่ห้อเรดเมชีนแล้วมีหรือที่พวกเขาจะตกเป็นฝ่ายปราชัยและในที่สุดเครื่องจักรสีแดงก็ดาหน้ากระทุ้ง3เม็ดรวดในครึ่งหลังนะครับจากดาวิน นูเยส ลุยดิอาร์ตและโมเมดซาลาแซงชนะทีมจากออสเตรียได้อย่างไม่ยากเย็นนักด้วยสกอร์3-1 เก็บ3แต้มเต็มกับเมอร์ซี่ไซส์ได้ตามความคาดหมายนะครับวันนี้เรามาดู 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับหงพลิกนรกอีกแล้วนะครับโอ้ยเห็ดแต่เสียวหูดากแต่ครับพ่อแม่พี่น้องหูยุ่มแหงบดีอยู่ครับ ประเด็นที่ 1 หงแดงนะครับโรเตชันยกชุดเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลตัดสินใจเปลี่ยนขุนศึกทั้ง 11 ตำแหน่งจากเกมในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นบุกไปสยบวูล์ฟแฮมป์ตันวันละ3-1 เมื่อสุดสัปดาห์โดยส่งไรอันสกาเฟนแบร์กมิดฟิลด์ตัวใหม่ประเดิมสนามหลังคว้าสตาร์ดังทีมชาติฮอลแลนด์มาจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ นอกจากนี้แล้วครับเบนด็อกดาวรุ่งของทีมก็ได้ลงบู๊เป็นตัวจริงนัดแรกกับรั้งตำแหน่งนักเตะอายุน้อยที่สุดลำดับที่ 4 ของสโมสรที่ได้สัมผัสฟุตบอลทั่วยุโรปในวัยเพียงแค่ 17 ปีกับ 314 วันขณะที่เวอร์กิล ฟานไดค์ซึ่งติดโทษแบนในเกมลีกเมืองผู้ดีก็สามารถลงบู๊ได้ตามปกติและสวมบทเป็นกัปตันทีมอีกด้วย กระนั้นก็ดีนะครับนายใหญ่ชาวเยอรมันทำเซอร์ไพรส์ส่งสเตฟานบาสติกกองกลางในวัย 18 ปีที่ฟิตสมบูรณ์แล้วแต่ว่าลงเล่นเป็นแบ็คขวาสำหรับการลงบู๊เกมแรกในซีซั่นนี้ของเขา ประเด็นที่ 2 ไม่เสียประตูไปก่อนไม่ใช่หงแดง กลายเป็นภาพที่ชินตาไปแล้วนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลยามนี้ที่ไม่ว่าจะดวลกับทีมไหนพวกเขาก็เป็นอันต้องเสียประตูกับคู่แข่งไปทุกทีสำหรับเกมบุกเยือน LASK ลินหงแดงตะข่ายขาดก่อนตั้งแต่นาทีที่ 14 จากลูกเตะมุมด้านซ้ายของเจ้าบ้านซึ่งน่าจะเป็นลูกซ้อมมาเนื่องจากมีการสาดบอลมาหน้ากรอบเขตโทษให้ฟอร์เนียนฟลูคอก แตะหนึ่งจังหวะก่อนตะบันผ่านมือเควินเคโรเฮอร์เข้าประตูอย่างงดงามฉะนั้นแล้วทีมของเจอร์เก้นคล็อปจึงตกเป็นรองฝ่ายตรงข้ามก่อนเป็นเกมที่ 4 และนับจากนั้นนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ไม่อาจทวงประตูคืนได้จนกระทั่งจบครึ่งแรกด้วยสถิติที่ชี้ว่าเรดแมนชีนครองบอลที่เหนือกว่าอื้อซ่า 71-29 79% แต่ทั้งสองทีมก็มีโอกาสเช็คบิลพอกัน โดยเจ้าบ้านได้ส่องถึง 5 ครั้งเข้ากรอบ 1 ครั้ง ขณะที่ทีมเยือนได้ส่อง 6 ครั้ง และเข้ากรอบ 1 ครั้งเช่นกันนะครับ ประเด็นที่ 3 เจอร์เก้นคล็อปโชว์กึ๋นพลิกสถานการณ์อีกแล้ว แม้จะตกเป็นรองแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เสียขวัญเนื่องจากพวกเขาน่าจะชินกับสถานการณ์ที่วันนี้อย่างดิบดีแล้ว โดยผ่านมา 56 นาทีสกอร์เปลี่ยนไปเป็น 1-1 จากการสังหารลูกจุดโทษของดาร์วิน นูนเยสซึ่งแน่นอนว่านับจากนั้นเกมก็ตกเป็นของทีมเยือนอย่างเต็มตัว จนในที่สุดหงส์แดงเป็นฝ่ายแซงขึ้นนำจนได้ในนาทีที่ 63 จากจังหวะที่กราเฟนแบร์กทะยานขึ้นทางกราบขวาแล้วปาดบอลมาหน้าปากประตูให้กับลุยดิอาร์ตเข้าฮอตไม่เหลือซาก โดยก่อนในนี้ไม่นานเจอร์เก้นคล็อปก็เปลี่ยน 3 ตัวสำรองลงบู๊ทั้งโดมินิก สบอสไลโจโกเมสและอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ที่ลงเล่นแทนเบนดอตวัตรุเอนโดและสเตฟานบาเซติกตอนนั้นไม่พอนะครับ LASK ลินแทบหมดโอกาสลุ้นแบ่งแต้มเลยก็ว่าได้ หลังกุนซือชาวมันเรียกใช้บริการโมซาลาห์ลงสนามในนาทีที่ 74 หลังจากกราเฟนแบร์กเดินกระโผลกกระเผลกไปนะครับ ซึ่งการมีดาวยิงทีมชาติอียิปต์โลดแล่นอยู่ในสังเวียนแข้งก็ยิ่งทำให้ลูกหนังของออสเตรียมีแต่จะเสียประตูเพิ่มมากกว่าตีเสมอ กระทั่งก่อนหมดเวลา 2 นาทีซาลาห์ก็ซัดลูกตอกฝาโลงส่ง LASK ลินขึ้นสู่เมรุการันตีชัยชนะให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จ โดยประตูนี้นับเป็นประตูที่ 42 ของดาวยิงสัญชาติมัมมี่ในวัย 31 ปีในฟุตบอลทั่วยุโรป ซึ่งเป็นสถิติสูงที่สุดของนักเตะต้นสังกัดสโมสรในเมืองผู้ดีที่เทียบเท่ากับเทอร์รี่องลีอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่ทำได้กับอาร์เซนอล อย่างไรก็ดีสิ่งที่บังโบเหนือกว่าเทอร์รี่องลีนั้นก็คือการใช้เวลาสร้างสถิตินี้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ 64 นัด ขณะที่พี่แหนมของเราเทอร์รี่องลีต้องเล่นมากกว่าถึง 81 นัด หลังจบ 90 นาทีนะครับสถิติฟ้องว่าทีมเยือนลิเวอร์พูลเหนือกว่าหลายขุม แม้จะครอบครองบอลได้น้อยกว่าอัตรา 63 ต่อ 33% แต่พวกเขาก็หาโอกาสสับไกลได้มากกว่าชัดเจน 14 ครั้ง และเข้ากรอบ 6 ครั้ง ขณะที่ LASK ลินได้ลุ้น 7 ครั้ง และเข้ากรอบ 2 ครั้งนะฮะ ประเด็นที่ 4 JK สร้างสถิติ ในที่สุดเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่พลาดสร้างสถิติเป็นกุนซือลิเวอร์พูลที่พาทีมกำชัยชนะในทั่วยุโรปได้มากที่สุด ครบครึ่งร้อยนัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนมาบุกบูกับ LASK ลินกุนซือชาวเมืองไส้กรอก มีผลงานในด้านนี้ที่ 49 นัดที่เทียบเท่ากับราฟาเอลเบนิเตสอดีตผู้จัดการทีมชาติสเปนของโรแอนฟิลด์พอดี แต่เป็นไปตามคาดเจอร์เก้นคล็อปนะครับสามารถแซงหน้าเอลบอส ราฟาเอลเบนิเตสได้สำเร็จแม้ว่าลิเวอร์พูลจะตกเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนก็ตามนะครับและที่สำคัญนะครับเชื่อว่าน่าจะมีคนโค่นสถิติที่ว่านี้ของเจอร์เก้นคล็อปได้ลำบากเนื่องจากลิเวอร์พูลสอบเขาเพิ่มสถิติในด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆไปอีกเนื่องจากฟอร์มในช่วงนี้ของพวกเขากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีดดังนั้นจะเห็นว่าหลายต่อหลายเกมที่เสียประตูให้กับคู่แข่งไปก่อนเรดเมจินสามารถแซงชนะคว้าชัยได้เสมออีกทั้ง JK ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าไม่มีแผนอำลาทีมไปคุมบังเหียนทีมชาติเยอรมันจึงแน่นอนว่าเขาจะอยู่กับทีมเพื่อพาหงแดงสกายปีกวาดชัยชนะเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะฮะ ประเด็นที่ 5 ผลงานของ LASK ลินกับทีมจากอังกฤษลิเวอร์พูลไม่เคยดวลกับ LASK ลินมาก่อนนะครับฉะนั้นแล้วทีมจากแอนฟิลด์จึงชิงคว้าชัยชนะเหนือทีมจากออสเตรียได้ก่อนในการบู๊กันครั้งแรกการเดินการหงแดงก็ไม่ได้ทำให้เสียชื่อทีมจากอังกฤษเนื่องจากก่อนหน้านี้ LASK ลินนะครับเคยปะทะกับทีมจากอังกฤษ 4 ครั้งและพวกเขาก็ไม่เคยคว้าชัยชนะได้เลยดังนั้นจึงถูกสานต่อเป็นเกมที่ 5 แล้วที่พวกเขาไม่อาจคว่ำทีมจากพรีเมียร์ลีกได้สำหรับ 4 เกมก่อนหน้านี้ LASK ลินเคยฟัดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2 นัดในถ้วยเมนี้รอบ 16 ทีมในซีซั่น 2019-2020 และแพ้ปีศาจแดงทั้ง 2 นัดคาบ้าน 5-0 และบุกไปแพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีก 2-1 จากนั้น LASK ลินเคยฟาดกับสเปอร์ในรายการนี้เช่นเดียวกันในซีซั่น 2020-2021 และไม่อาจกำชัยชนะได้เช่นเดิมโดยพวกเขาบุกไปแพ้กับสเปอร์ที่ลอนดอนถึง 3-0 และกลับมาเล่นในบ้านตัวเองก็เสมอกับไก่เดือทอง 3-3 นะฮะโอ้ นูนเยสแจมกราเฟนแบกไม่เลวตัดเกตแข้งลิเวอร์พูลพบกับ LASK ลินตัดเกตลิเวอร์พูลหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา comeback ได้แล้วนะครับอุ้ยเสียวหูดากหลังจากล่าสุดบุกไปพลิกนรกเอาชนะ LASK ลินถึงออสเตรเลีย 3-1 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบกลุ่ม E นัดแรกเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปแต่ละคนในแมตช์นี้ซึ่งกองกลางตัวใหม่อย่างไรอันสกราเฟนแบร์กทำผลงานได้ไม่เลวเลยทีเดียว เราเริ่มต้นกันที่เควินคิลเลอร์ได้รับไป 6.5 คะแนนบอลป้องกันนะครับในจังหวะเสียประตูแต่นอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรผิดพลาดและเล่นด้วยความมั่นใจโดยเฉพาะการตัดลูกกลางอากาศสเตฟานบาสติกได้รับไป 6 คะแนนรับบทบาทไปขวานะครับซึ่งดูไม่ค่อยเหมาะนักแต่ถึงแม้ลูกเปิดของเจ้าตัวนำไปสู่การได้จุดโทษของทีมก็ตาม อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไป 6.5 คะแนนโดยรวมใช้ได้นะครับแต่ครึ่งแรกก็มีจังหวะที่เล่นเหยาะแยะเกินไป เวอร์กิลฟันไดได้รับไป 7.5 คะแนนเล่นอย่างแข็งแกร่งนะครับมีจังหวะบล็อกบอลสำคัญในช่วงกลางครึ่งแรกแถมขึ้นไปช่วยเล่นเกมรุกจังหวะได้ลูกตั้งเตะได้อย่างมีประสิทธิภาพ คอสตาสมิการ์ดได้รับไป 5.5 คะแนนลูกเปิดลูกคอสไม่ค่อยแม่นยำเกมรับก็ไม่ค่อยดี วาตารุเอนโดได้รับไป 6 คะแนน การเล่นยังไม่ค่อยชัวร์มีจังหวะเสียบอลง่ายๆตรงกลางสนาม ฮาวิเลียดได้รับไป 6.5 คะแนน ครึ่งแรกเงียบไปหน่อยนะครับ แต่ดีขึ้นอย่างชัดเจนในครึ่งหลัง โดยมีส่วนขึ้นเกมจังหวะที่ทีมได้ประตูพลิกขึ้นนำ 2-1 ไรอัน สกราเฟนแบร์กได้รับไป 7.5 คะแนน น่าประทับใจเลยทีเดียว ถือว่าทำผลงานดูดีที่สุดในแดนกลางของทีม ช่วยขึ้นเกมรุกได้น่ากลัว และเป็นคนแอสซิสต์งามๆให้ลุยดิอาร์ตกดประตูนำ 2-1 เบนดดได้รับไป 6 คะแนน จีจานมีความมั่นใจแต่หลายจังหวะเล่นยากไปหน่อย และไม่ค่อยมี Impact ต่อเกม ลุยดิอาร์ตได้รับไป 7.5 คะแนน ครึ่งแรกเงียบไปหน่อยแต่ครึ่งหลังโดดเด่นทีเดียวนะครับ เพราะนอกจากจะเรียกจุดโทษให้กับทีมได้แล้ว ยังมากระทุ้งประตูช่วยให้ทีมพลิกขึ้นนำ 2-1 ได้อย่างเด็ดขาดอีกด้วย ดาร์วินนูเยสได้รับไป 8 คะแนน ถึงแม้บางจังหวะควรทำประตูได้ แต่สุดท้ายก็ต้องชมเจ้าตัวที่ซัดจุดโทษอย่างเฉียบขาด ช่วยทีมตีเสมอ 1-1 และทำได้ดีมากๆในจังหวะแย่งบอลก่อนแอสซิสต์กับซาร่าทำประตูปิดท้าย ต่อไปเป็นตัวสำรองนะครับที่ถูกส่งลงมาในสนาม โดมินิก สบอสไลแทนเบนด็อกในนาทีที่ 61 นะครับได้รับไปถึง 7 คะแนน ช่วยให้การขึ้นเกมรุกของทีมดูไหลลื่นขึ้นอย่างชัดเจน อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์แทนเอนโดในนาทีที่ 61 ได้รับไป 6.5 คะแนน ผลงานกลางๆไม่ดีไม่แย่ โจโกเมสแทน สเตฟานบาสติกในนาทีที่ 61 ได้รับไป 6 คะแนน ฟอร์มโดยรวมใช้ได้นะครับ แต่จังหวะก็ยังมีเสียบอลง่ายๆอยู่ โมเมดซาลาห์นะครับแทนไรอัน สกาเฟนบาร์ในนาทีที่ 74 ได้รับไป 7.5 คะแนน แม้ได้อยู่ในสนามไม่นานแต่ก็เป็นไม่กี่นาทีที่มีคุณภาพทบทะลวงทางฝั่งขวาได้ดีมากๆ และทำประตูปิดเกม 3-1 ได้อย่างเหนือชั้น และสุดท้ายโจเอลมาติปแทนโกนาเต้ในนาทีที่ 81 ไม่สามารถให้คะแนนได้ นี่คือตัดเกรดลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ โอ้โห สุดๆ จริงๆนะครับพลิกนรกอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำได้ตามเป้าสำเร็จนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราที่ได้พักตัวหลักถึงเทียม และส่งตัวสำรองและเด็กๆลงมายืดเส้นยืดสายนะครับ และเก็บ 3 คะแนนแรกได้แบบมีเสียวเล็กน้อยนะครับโอ้ยหูดากแหงบดีครับพ่อแม่พี่น้อง หูยุ่มผมแหงบดีอยู่ครับรุ่นคักวสันแล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเกมนี้นะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ